กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ติดตาม YouTube yasothara ศิริภาประภากร และเพจ yasothara Y A S O T H A R A แล้วก็ทาง Facebook <coughs> ยโสธราทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ดังนั้น มาวันนี้นะคะเราจะมาพูดในเรื่องของ จวมกรูนะคะในการค้นพบนะคะจากการเขียนผลงานทางวิชาการของตัวของข้าพเจ้าเองนะคะที่ได้เขียนในเรื่องของจุมกรูนะคะก็คือเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์นะคะของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรซึ่ง ใน อี พี ครั้งก่อนนั้นนะคะก็ <coughs> ได้เริ่มต้นที่ อี พี ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะซึ่ง อี พี นี้นะคะก็จะต่อจาก อี พี ก่อนๆหน้านั้นที่พูดในเรื่องของจวมกรูเช่นเดียวกันแต่วันนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของนวภาพนะคะของจวมกรูนะคะซึ่ง รูปแบบนะคะของ <coughs> ของ จวมกรูเนี่ยนะคะหรือเรากำลังอธิบายถึงนวภาพนะคะที่ปรากฏใน จวมกรูหรือสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์นั้นนะคะมีอะไรบ้างนะคะก็คือ นวภาพเนี่ย ได้บอกถึงรูปแบบที่คงไว้แต่เดิมนะคะ ซึ่งจวมกรูนั้นนะคะมีรูปแบบการสืบทอดมาแต่เดิมตั้งแต่โบราณแล้วนะคะการคงไว้ในรูปแบบดั้งเดิมนั้นนะคะไม่ว่าแต่จะเป็น ได้แก่รูปทรงวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ใบไม้ที่นำ ใบไม้ที่นำมานะคะมาใช้ในการประกอบจวมกรู ล้วนแล้วแต่มีความหมายนะคะบอกถึงที่มา และยังรักษาไว้ จากคนรุ่นก่อนนะคะจากรุ่นสู่รุ่นมาก็ยังคงไว้ในสภาพดั้งเดิมอยู่ แม้ในยุคปัจจุบันได้นำ กระดาษเอ่ยไม่ว่าแต่จะเป็นกระดาษเงินกระดาษทองนะคะหรือวัสดุอื่นๆที่เกิดขึ้นตามยุคตามสมัยเนี่ยมาทำเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่ามากขึ้นนะคะและด้วยวัสดุอุปกรณ์ แต่เดิมเนี่ยยังยัง ยังมีการหายากด้วยอย่างเช่นวัสดุอุปกรณ์ตัวเดิมนั้นนะคะได้นำใบตาลนะคะฉลุลายนะคะใบตาลที่จะต้องขึ้นไปปีนบนต้นตาลนะคะแล้วก็นำมาแล้วก็มาสลักลวดลายนะคะซึ่งจะต้องจ้างพ่อครูนะคะแล้วก็ต้องเลือก วันเวลาในการในการที่จะต้องสลักลายนะคะบางครูนี่ก็จะถือวันถือฤกษ์ถือเวลานาทีด้วยนะคะเพราะถือว่าเป็นของสูงเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่จะต้องเชิญวิญญาณมาสิงสถิตหรือเชิญดวงวิญญาณบรรพบุรุษมาสิงสถิตกับสัญลักษณ์ใดสัญลักษณ์หนึ่งนั้นจะต้องพิเศษนะคะดังนั้นคนโบราณเนี่ยนะคะก็ก็พาทำแบบนี้แต่ทีนี้พอมาในยุคปัจจุบันเนี่ยเนื่องด้วยว่าวัสดุอุปกรณ์ที่เคยทำแต่ก่อนๆนั้นหายากมากขึ้น นะคะแต่แต่คนยุคใหม่ยังคงชอบแบบเดิมอยู่ไม่ว่าแต่จะเป็นโจมกรูที่ทำด้วยกระดาษเงินกระดาษทองกระดาษสากระดาษแก้วหรือหรือกระดาษอย่างอื่นที่ออกมาเป็นแบบรูปแบบสวยงามแต่ตัวที่มีมูลค่ามากที่สุดแล้วก็เพิ่มมูลค่าได้มากที่สุดนั้นก็ก็จะมาจากรูปแบบแบบดั้งเดิมยังเป็นใบตาลฉลุลายอยู่ซึ่งใบตาลฉลุลายเนี่ย นะคะบางบางชิ้นเนี่ยนะคะสามร้อย ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน นะคะทุกวันเนี้ย สองสามพัน ก็มีถ้าสวยๆบางชิ้นเนี่ยเป็นหลักหมื่นก็มีนะคะ แต่ทีเนี้ย แต่วัสดุอุปกรณ์แบบแบบสมัยใหม่เนี่ยนะคะก็จะเป็นในราคาหลักร้อย ร้อยเก้าเก้า อะไรลักษณะอย่างเนี้ยเป็นต้นแต่อาจจะซื้อไปประดับหิ้งให้เหมือนกับว่าตัวเองได้บูชาครูแล้วก็ไปประดับหิ้งให้เกิดความสวยงามนะคะมีแสงมีผ้าเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงเป็นเครื่องสักการะบูชาของเราก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของของความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ เพลิดเพลินนะคะดวงตาแล้วก็ดูไปแล้วเป็นธรรมชาติสวยงาม อย่างนั้นนะคะแต่ว่าคนก็ยังนิยมของเก่าแก่ของโบราณอยู่นั่นเองนะคะอันนี้คือนวภาพที่ปรากฏขึ้นในรูปแบบนะคะคงไว้จากเดิมแล้วก็มาในสมัยใหม่นะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะมีการประดิษฐ์ที่ยังคงไว้อย่างแบบดั้งเดิมอยู่ นะคะได้แก่ การหาวันในการทำจวมกรูเพราะยังเชื่ออยู่ว่า วันเนี่ยข้างขึ้นข้างแรมเนี่ยยังมีผลต่อการประดิษฐ์สิ่งของที่ยังเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และให้ผล ในด้านของความผาสุกความโชคดีดังนั้นเมื่อวิเคราะห์ออกมาจากสิ่งที่ยังรักษาอยู่นั้นยังมีผลทางจิตใจอย่างมากดังนั้นเมื่อยังรักษารูปแบบโบราณให้ความสำคัญต่อสิ่งที่กำลังทำเนี้ย จะ จะทำให้ผลต่อการรับรู้ ที่มนุษย์มีต่อสิ่งนั้นนั่น จะ ละเอียดประณีตมากขึ้นดังนั้นเมื่อยังรักษารูปแบบโบราณให้ความสำคัญต่อสิ่งที่กำลังทำเนี้ยจะทำให้ผล จะให้ผลต่อผู้รับสิ่งของ หรือต้องการบูชาจวมกรูนะคะมากกว่าที่จะไปซื้อตามท้องตลาดที่ทำขึ้นมาเองโดยไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าที่ควรจะเป็นอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งในการเพิ่มมูลค่านะคะ สามเนี่ยความหมายนะคะที่ครอบคลุมนะคะที่เกิดขึ้นกับโจมกรูเนี่ยนะคะไม่ว่าจะจะเป็นเรื่องของ body ร่างกายสุขภาพนะคะชีวิตนะคะ โครงสร้าง ระหว่างมนุษย์ที่มีต่อเทพเจ้าเนี่ย นะคะสามารถอธิบายเนี่ยโจมกรูได้เป็นตัวกำหนดไม่ว่าแต่จะเป็นกำหนดธาตุสีดินน้ำไฟลม ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและได้กำหนดวิถีกลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรไว้ในลักษณะสัมพันธภาพระหว่างมนุษย์กับมนุษย์นะคะมนุษย์กับอำนาจวิญญาณและเทพเจ้าและมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมกับธรรมชาติเช่นเดียวกันอันนี้สามารถเอาไปเขียนงานวิจัยได้อย่างดีเลยนะคะเป็นการเพิ่มมูลค่าด้วยนะคะ ความเชื่อ กับรากฐานคติเดิมที่ยังคงอยู่ได้แก่คติที่มีต่อสิ่งที่นำไป ไปได้นั้นเราสามารถวิเคราะห์สมมุติฐานการเกิดโรคและวิธีการรักษาสุขภาพแบบองค์รวมวิเคราะห์ความเชื่อนะคะที่กลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรมีต่ออำนาจเหนือธรรมชาติหรือสิ่งที่มองไม่เห็น แล้วก็เชื่อในการมีอยู่ในรูปแบบของสัญลักษณ์และความหมายที่ปรากฏ นะคะ อ่าแล้วก็พิธีกรรมที่ยังคงอยู่แล้วก็มีจวมกรูเนี่ยนำไปเป็น บทบาท ที่มีบทบาทต่อพิธีกรรมไม่ว่าแต่พิธีกรรมโจรมมวดนะคะพิธีกรรมรักษาพิธีกรรมแต่งของรักษาพิธีกรรมบูชาครูหรือพิธีกรรมอื่นๆเนี่ยมากมายเหลือเกินเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของเอกภาพนะคะ ได้แก่การรำ ได้แก่การนำมาใช้ในพิธีกรรมนะคะ ritual นะคะพิธีกรรมโจรมมดพิธีกรรม เลี้ยงของรักษาหรือพิธีกรรมบูชาครูพิธีกรรมขึ้นครูบูชาครูนะคะแต่งรับครู ให้มารักษาตัวเองหรือมาคุ้มครองตัวเองนะคะหรือนำเอามาบูชาที่บ้านนั่นแหละ แม้แต่ผู้ร่ำเรียนวิชาคาถาอาคมก็มักจะแต่งครูที่มีสัญลักษณ์การนำมาใช้ ใช้บูชาแล้วก็ให้ความเคารพเนี่ยเป็นต้นนะคะ ดังนั้น การให้ความสำคัญของจวมกรูในลักษณะของนวภาพเนี่ยก็ได้บอกถึงสัมพันธภาพที่มีต่อกลุ่มชนนะคะได้แก่ จากการศึกษา กลุ่มชาวไทยเชื้อสายเขมรเนี่ยมักให้คำตอบในด้านของความสัมพันธ์ที่ครอบครอบองค์ประกอบและเป็นคุณค่าต่อการรักษาและพัฒนาในมิติอื่นๆได้และตรงกับความจริงของกลุ่มชนที่จะให้ความสำคัญต่อจมกรูและบทบาทที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมและการรักษาหรือแม้จะเป็นการบูชาที่เกี่ยวกับเครื่องบูชาจวมกรูเนี่ยยังเป็นส่วนหนึ่งที่มีต่อสัมพันธภาพนี้ด้วย Cultural หรือวัฒนธรรมเนี่ยนะคะ ก็ได้เห็นถึงประเพณีที่สอดคล้อง แล้วก็เป็นตัวรองรับที่มีต่อความหมายความสำคัญคุณค่าและวิญญาณ จวมกรูนะเป็นรูปแบบในการให้ความหมายที่เป็นอมตะ นะคะทั้งสร้างความมีเหตุมีผล สร้างที่ไปที่มาสร้างประวัติศาสตร์ สร้างร่องรอย สร้างความหมายให้ความสำคัญ นะคะจนเกิดเป็นมูลค่าหรือเกิดเป็นประโยชน์ทางด้านจิตใจ และโครงสร้างทางสังคม นะคะแล้วก็โครงสร้างของมนุษย์ที่มีต่อ ต่อวิญญาณหรือเทพเจ้า ซึ่งสิ่งที่สร้างขึ้นเนี่ยเป็นการสร้างเงื่อนไข ที่มีต่อความเชื่อหรือพลังเหนือธรรมชาติและดวงวิญญาณ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าศึกษา น่าค้นคว้า น่าติดตามอย่างมากเลยนะคะ ดังนั้นใน อี พี นี้ข้าพเจ้า yasothara ศิริภาประภากรก็ขอนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาต่อใน อี พี ต่อไปว่าเมื่อเราวิเคราะห์ถึงภาพที่สะท้อนอาการออกมาของจวมกรูเนี่ยจะมีในลักษณะอย่างไร เอ้ยจริงๆแล้วอยากได้จวมกรูเนี่ยเอามาตั้งให้ท่านผู้ชมได้เห็นด้วยจังเลยว่าไอเนี้ยคืออะไร จวมกรูเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวจะเหลืออยู่กี่ อี พี เอ่ยอ่าน่าจะน่าจะเหลืออยู่สักประมาณ สักประมาณหลายหลายท่อนหลายท่อนด้วยกันนะคะหลายท่อนด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวคงจะได้ เอ่อได้นำภาพนั้นมา มา presentation ให้กับทุกๆท่านได้ชมด้วยนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะคะในหัวข้อเรื่องของนวภาพที่ปรากฏหรือกำลังบอกถึงคติที่มาของจวมกรูหรือภาพสะท้อน ที่มีอยู่ในสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรกราบขอบพระคุณที่ติดตามนะคะ สาระดีๆสาระท้องถิ่นนานาสาระนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับ yasothara ศิริภาประภากรด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณกราบสวัสดีค่ะ